สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ชูเองค่ะ วันนี้พี่ชูจะมารีวิววันพีซรุ่นนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามช่องของพี่ชู พี่ชูฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่ชูด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันพีซรุ่นนี้นะคะ ด้านบนของเขาจะเป็นริบบิ้นเอาไว้ผูกด้านหลังค่ะ ไล่ลงมาจากด้านบนลงมาถึงด้านล่าง จะเป็นผ้าลูกไม้สีดำค่ะ สามารถมองทะลุไปถึงด้านในเลยนะคะ ผ้านิ่มใส่สบาย ใส่แล้วไม่คันค่ะ ตรงเอวจะเป็นยางยืดค่ะ ตรงเอวจะเป็นยางยืดค่ะ ด้านหน้าเราสามารถปรับแต่งเองได้นะคะ รุ่นนี้รอบอกของเขาจะไม่เกิน สามสิบสอง นิ้ว อกจะไม่เกิน สามสิบสอง นิ้ว เอวจะไม่เกิน สามสิบ นิ้ว เหมาะกับน้ำหนักตัวไม่เกิน หกสิบ กิโลกรัมค่ะ มีสีดำเพียงสีเดียวนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบใส่วันพีซรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ ที่น่าใส่มากๆเลยค่ะ วันนี้พี่ชูขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่ติดตาม ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ